นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีทำนะครับในชีตของตัว More Question ของเรา นะก็จะมาเริ่มนะครับใน question ที่ 1 กันนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย นะครับเราจะมาดูสูตรพวกตรีโกณแล้วก็สูตร diff ที่เราจะใช้กันนะครับในข้อที่ 1 นี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของตรีโกณ นะครับ ตามนี้เลยนะครับเราก็จะมีสูตร diff นะครับตัว lnu เพราะว่านะครับเราจะเห็นได้ว่าเจอ ln ของตัว cos t นั่นเอง นะครับ เรามาดูนะครับเขาบอกว่ากำหนดเส้นโค้ง c1 นะครับ rt vector นะครับ เป็น นะครับมี component ก็คือ ln ของ cos t นะครับ0แล้วก็ t นะครับในข้อ a ของพวกเรานะครับจงหาเวกเตอร์สัมผัสขนาด 1 หน่วยก็คือเวกเตอร์ t นั่นเองนะครับแล้วก็เวกเตอร์ตั้งฉากขนาด 1 หน่วยก็คือเวกเตอร์ n นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทีละข้อทีละข้อกัน ใน question ที่1นะครับเริ่มต้นของเราเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการเขียนสูตรกันก่อน นะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะต้องหาอะไรบ้าง นะครับ อันนี้ขอลอกตัวเวกเตอร์ rt ลงมาก่อน เรามาดูนะครับตัวเวกเตอร์ t กัน ตัวสูตรของเรานะครับก็คือการที่เราหา r prime ส่วนด้วยขนาดของ r prime นั่นเองนะครับ r prime ก็คือการเอา r ไป diff นั่นเอง นะครับส่วนขนาดของ r prime ก็คือหลังจากที่เรา diff ได้แล้วเนี่ยเราก็จะไปหาขนาดของเวกเตอร์ตัวนั้น นะครับอันนี้ก็คือ ตัวสูตรของเรา นะครับ เราก็มาหากันก่อนนะครับว่า r prime ของเราเนี่ย ได้เท่าไหร่ อันแรกนะครับเราจะทำการ diff นะครับตัว ln cos t นะครับ by dt นะครับ diff 0ได้0อันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ diff t นะครับ dt by dt นะ diff ln cos t เราก็จะมองตัว cos t ตัวเนี้ยเป็น u ในสูตรของเรา นะครับก็คือ ln u นั่นเองนะครับตามที่ได้เขียนสูตรเอาไว้ก็คือจะเป็น 1 ส่วน u นะครับก็คือ 1 ส่วน cos t หลังจากนั้นต้องเอา cos t เนี่ยไป diff ซ้ำอีกหนึ่งรอบ นะครับตัวนี้ แล้วก็ dt by dt ตัวนี้ก็คือ1นะครับตัวนี้ก็ยังไม่เสร็จแปลว่ายังเหลือตรงนี้นะครับที่เราจะต้อง diff ต่อ นะครับเราก็จะต้องไปเปิดสูตรการ diff cos นั่นเอง นะครับ diff cos ของเราจะได้ก็คือลบ sin นั่นเองนะครับพอมันคูณอยู่ด้านบนก็คือเอาไปคูณกัน1ได้เลยก็คือจะได้เป็นลบ sin t ส่วน cos t นะครับ0แล้วก็1ตรงนี้ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยน นะครับเพื่อให้อยู่ในรูปที่ง่ายขึ้นนะครับ sin ส่วน cos ก็คือจะกลายเป็น tan ก็จะได้เป็นลบ tan t นะครับ0แล้วก็1 ครับหลังจากที่เราทำการหา r prime มาแล้วนะครับ ตามสูตรเวกเตอร์ t เนี่ยต้องหาขนาดของ r prime ด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็เลยไปทำการหาขนาดของ r prime t นะครับ สูตรของการหาขนาดของ r prime หรือเวกเตอร์ใดๆ ก็คือที่เป็น square root นั่นเองนะครับ แล้วก็จับแต่ละ component มายกกำลังสองบวกกัน ดังนั้นตัวนี้นะครับจะได้เป็น root ของลบ tan t นะครับยกกำลังสอง บวก0ยกกำลังสองแล้วก็บวก1ยกกำลังสองนั่นเอง ตรงนี้เราทำการกระจายนะครับ นะกำลังสองเข้าไป นะก็ลบกำลังสองอันนี้ได้เป็นบวกนะครับ ส่วน tan กำลังสองก็คือ tan กำลังสองนั่นเอง ได้ tan กำลังสอง t แล้วก็บวก1นะครับตรงนี้จากสูตรด้านต้นนะครับที่บอกไป นะ tan กำลังสอง t บวก1จะได้เท่ากับ sec กำลังสอง t นะครับตรงนี้ นะ ดังนั้นตรงนี้นะครับเราจะคิดใน ช่วงของที่นะครับพวกตรีโกณเนี่ยเป็นบวกนะเราก็เลยจะได้ว่า root กับกำลังสองตัวเนี้ยก็ตัดกันได้เหลือเป็น sec t นะครับตัวนี้เราใส่เงื่อนไขเข้าไปว่า sec t เนี่ยเขาเป็น มากกว่าเท่ากับ0นะครับตรงนี้ดังนั้นขนาดของ r prime ของเราก็คือ sec t นั่นเอง ดังนั้นตรงนี้นะครับเราก็จะได้ว่าเวกเตอร์ t ของเราเนี่ย นะครับจะมีค่าเท่ากับ เราก็ใส่เวกเตอร์ r ไว้ข้างบนครับลบ tan t 0 1นะครับส่วนด้วยขนาดของ r prime ก็คือ sec t นะครับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมีการเอา t ไป diff ต่อ เพราะว่าในโจทย์เนี่ยต้องการหาตัว n นะครับดังนั้นเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการกระจายตัว sec t ด้านล่างตัวนี้เข้าไปแจกที่ตัวเศษทีละ component นะครับคือทีละช่องนั่นเอง นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตัวแรกของเราจะเป็น ลบ tan t นะครับส่วน sec t นะครับ0ส่วนอะไรก็คือ0นะครับแล้วก็1ส่วน sec t ตอนนี้เราก็จะจัดรูปนะครับ tan t ส่วน sec t เนี่ยก็คือจะได้ sin ดังนั้น เราจะได้เป็นลบ sin t นะครับ0 1ส่วน sec t ก็คือได้ cos t นะครับดังนั้นตรงนี้เราก็จะจัดรูปออกมาให้อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วนะครับมี sin กับมี cos อันนี้เดี๋ยวขอขยับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา n กันต่อ นะครับเดี๋ยวตรงนี้เหมือนเดิมครับในการที่เราจะหาตัวอะไรใดๆเนี่ยนะครับแนะนำเราจะเขียนสูตรกันไว้ก่อน นะครับดังนั้นสูตรของเวกเตอร์ n ของเรานะครับก็คือเป็น t prime หารด้วยขนาดของ t prime นั่นเอง นะครับตรงนี้เนี่ยจากที่เราหาเวกเตอร์ t มาแล้ว นะครับตัวนี้ก็คือเวกเตอร์ t ที่เราหามาได้ ดังนั้นในสูตรนี้ของเรา เราก็ต้องเอา t ตัวนี้มา diff ต่อนั่นเอง นะครับเราก็จะ diff กันทีละ component เหมือนเดิมเลย t prime ของเรานะครับ diff ลบ sin ก็คือ diff sin นะครับเราติดลบเอาไว้ diff sin ได้ cos ก็คือได้ ลบ cos t นะครับ0ส่วน cos นะครับเปิดสูตร cos diff cos ได้ลบ sin ดังนั้นเราก็จะได้เป็นลบ sin t ส่วนขนาดของ t ของเรา นะครับเหมือนเดิมเลยก็คือตั้ง square root แล้วก็แต่ละ component เอาไปยกกำลังสอง นะครับแล้วก็บวกกัน อยู่ใน square root นั่นเอง พอใน square root เรากระจายเราจะได้เป็น cos กำลัง 2t นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นติดลบและยกกำลังสองยังไงก็เป็นบวก ในลบยกกำลังสองก็ได้เป็นบวกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะวนกลับมาครับ cos กำลังสองบวก sin กำลังสองนะครับที่มีมุมเดียวกันก็คือตอนนี้เป็นมุมเป็นตัว t นะครับจะมีค่าเท่ากับ1เลย นะครับดังนั้นตัวนี้ได้รูท1หรือก็คือเท่ากับ1นั่นเอง นะครับทำให้ตอนนี้เราก็จะได้เวกเตอร์ n เลย นะครับอย่างง่ายๆเลยก็คือเวกเตอร์ที่เป็น t prime นะครับก็คือเวกเตอร์ตัวนี้ลบ cos t 0แล้วก็ลบ sin t นะครับส่วนขนาดของ t prime เนี่ยพอเราหารแล้วเนี่ย มันจะได้เป็น1ครับดังนั้นมันก็เลยได้เท่ากับตัวเดิมนั่นเอง นะครับสามารถลบ1ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับตรงนี้ ตอนนี้เราก็จะได้นะครับว่าเนี่ยในข้อ1ข้อ2ที่โจทย์ของเราถามนะครับว่าเวกเตอร์ t กับเวกเตอร์ n เป็นเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้แล้วครับตอนนี้ อันนี้ก็คือเวกเตอร์ t ของเรานี่ก็คือเวกเตอร์ n ของเรานั่นเอง นะครับ ต่อมาคราวนี้นะครับในข้อ b มีคำถามว่าจงหาความโค้งคัปป้า t นะครับขณะที่ t เท่ากับพายส่วน4นะครับคราวนี้เราก็ต้องไปดูสูตรกัน นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำข้อ b ต่อ นะครับ ข้อ b ของเรา เล็กน้อยตรงนี้เองคัปป้า t นะครับ จะมีค่าเท่ากับขนาดของ t prime หารด้วยขนาดของ r prime นะครับตรงนี้ก็คือเราจะใช้สิ่งที่เราหามาได้นั่นเอง นะครับแต่ตรงนี้ยังติด t ก่อนเดี๋ยวเราเอามาใส่ก่อนนะครับที่ติด t ก่อนแล้วเดี๋ยวที่โจทย์บอกว่าที่ t เท่ากับพายส่วน4เดี๋ยวเราค่อยแทนค่าตอนที่เราแทน สูตรตามสูตรตัวนี้มาแล้ว นะครับซึ่งขนาดของ t prime เนี่ยเมื่อกี้ที่เราหากันมานะครับก็จะมีค่าที่เท่ากับ 1 ตรงนี้นั่นเอง นะครับอันนี้ขนาดของ t prime นะครับดังนั้นตัวนี้เราใส่ 1 เข้าไปด้านบน นะครับส่วนด้วย อันนี้เป็นขนาดของ r prime นะครับขนาดของ r prime ก็คือที่เมื่อกี้ที่เราหาไว้ขนาดของ r prime ของเราก็คือได้ sec t นะครับดังนั้นตัวนี้ของเรา นะครับก็ใส่เป็น sec t นะครับหรือ 1 ส่วน sec ก็คือ cos นั่นเองนะครับก็คือได้ cos t ดังนั้นในโจทย์ข้อนี้ของเราที่เขาบอกต้องการคัปป้าที่แทน t เป็นพายส่วน4นะครับเราก็ค่อยมาเปลี่ยนตรงนี้ว่า cos พายส่วน4นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็จะได้ก็คือรูท2ส่วน2นะครับหรือ 1 ส่วนรูท2ก็ได้ นะครับคำตอบใดคำตอบหนึ่ง
ส่วนของข้อที่ 2 ตรงนี้ นะครับ เรากำหนดเส้นโค้งนะครับ rt เท่ากับเท่านี้นะครับจงหาความยาวส่วนโค้งนะครับ เมื่อ t เนี่ยอยู่ ตั้งแต่ 0 จนถึง 1ครับกับอีกอันหนึ่งก็คือจงหาความเร่งในแนวเวกเตอร์สัมผัสก็คือ a แล้วก็เป็นห้อยเวกเตอร์ t นะครับ ขณะที่ t เท่ากับ1ส่วน2ด้วยนะครับแปลว่าเดี๋ยวมีการแทนค่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อ a กันก่อน นะครับซึ่งตัวความยาวเนี่ยก็คือตัว s นะครับเท่ากับการอินทิเกรต จาก a ถึง b ขนาดของ r prime dt แปลว่า ครับเดี๋ยวเราหาขนาดของ r prime กันเดี๋ยวเราก็ต้องไปหา r prime ก่อนนั่นเอง นะครับส่วนตัว a กับตัว b เนี่ยก็คือช่วงที่เขากำหนดให้มาก็คือ 0 กับ 1 ตรงนี้แล้ว นะตอนนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราไปหา r prime กันก่อน r prime ตัวนี้ก็ diff นะครับ diff t เป็น 1 diff t กำลัง2ก็ได้ 2t ส่วนรูท2 3t กำลัง2ส่วน3คราวนี้เดี๋ยวเราจัดรูปกันก็คือตัด นะครับ2กับรูท2เนี่ยตัดกันจะได้รูท2ครับ3ตัด3เหลือ t กำลัง2 หลังจากนั้นเราไปหาขนาดของ r prime กันครับ square root 1ยกกำลัง2บวก root 2t ยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย t กำลัง2ยกกำลัง2อีก1ทีครับก็จะเท่ากับ square root ครับ1บวก 2t กำลัง2บวก t กำลัง4อันนี้เนี่ยนะครับจากตรงนี้เนี่ยให้เราสังเกตนะครับตัวข้างในเนี่ยเป็น1บวก 2t กำลัง2บวก t กำลัง4นะครับมันจะคล้ายๆกับสูตรตัวหนึ่งก็คือที่เป็นเราเคยท่องกันหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2นั่นเองนะครับตัวนี้1เนี่ยก็คือมองเป็นหน้ากำลัง2นะครับส่วนหลังเราก็คือหลังกำลัง2เนี่ยเป็น t กำลัง4แปลว่าหลังคือ t กำลัง2พอเรามาเช็คตัวพจน์กลางนะครับหน้าก็คือ1หลังคือ t กำลัง2เนี่ยมันสอดคล้องกันพอดีนะครับดังนั้นตัวนี้มันจะจับรวบกลายเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลัง2นั่นเองนะครับที่เราต้องทำแบบนี้เพราะว่ามันจะต้องจัดรูปเพื่อไป integrate นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นวงเล็บของ1บวกด้วย t กำลัง2แล้วก็ยกกำลัง2นะครับ root กำลัง2ตัดกันจะเหลือเป็นแค่1บวกด้วย t กำลัง2เท่านั้นเองนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดตรงนี้เราไปใช้ตัว root เลยเนี่ยมันจะ integrate ยากนะครับอาจจะ integrate ไม่ได้นะครับเราต้องจัดรูปก่อนมันจะตัด root ได้กลายเป็น1บวกด้วย t กำลัง2ตัวนี้นั่นเองหลังจากที่เราหาขนาดของ r prime ได้แล้วเราก็มาใส่สูตรการ integrate กันนะครับช่วงก็คือ0ถึง1ตามที่โจทย์บอกมานะครับใส่ขนาดของ r prime ลงไปนะครับ integrate เทียบ dt ตรงนี้เราก็ integrate ตามปกติได้เลยนะครับได้ t บวกด้วย t กำลัง3ส่วน3ขอบเขตคือ0ถึง1นะครับแทนค่า1บวก1กำลัง3ครับอีกวงเล็บหนึ่งแทน0ได้0หมดเลยนะครับดังนั้นคำตอบก็คือ4ส่วน3นั่นเองในส่วนของข้อ b นะครับข้อ b เนี่ยโจทย์ให้หา at นะครับเราก็ต้องมาดูสูตรกันก่อนสูตร at ก็คือจะได้เป็น r prime นะครับ dot กับ r double prime ครับหารด้วยขนาดของ r prime ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีหา r prime กันมาแล้วนะครับจากในข้อ a r prime ของเราเนี่ยก็คือ1บวกด้วย root 2t บวก t กำลัง2นะครับแล้วก็ขนาดของ r prime เมื่อกี้เราไปหามาแล้วด้วย ขนาดของ r prime ก็คือ 1 บวกด้วย t กำลัง2นะครับนั่นแปลว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องหา r double prime เพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาการ dot กันครับ r double prime ก็คือการที่เราเอา r prime เนี่ยมา diff ต่ออีกหนึ่งรอบนะครับ diff 1ได้0 diff root 2 t ได้ root 2นะครับ diff t กำลัง2ได้ 2t นะครับหลังจากที่เราหามาได้แล้วนะครับ r double prime เนี่ยเดี๋ยวเราไปหา r prime dot กับ r double prime กันก่อน r prime dot กับ r double prime นะครับการ dot กันก็คือตัวช่องที่เป็น component เดียวกันเนี่ยนะครับ เอามาคูณกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเอามาบวกกันให้หมดเลยตัวนี้ก็จะกลายเป็น1คูณ0นะครับบวกกับ root 2คูณ root 2t นะครับบวกกับ t กำลัง2คูณกับ 2t นั่นเองจากนั้นคำตอบของเรา0บวก 2t บวก 2t กำลัง3นะครับดึงตัวร่วมได้ดึง 2t ได้นะครับจะกลายเป็น 1 บวกด้วย t กำลัง2นะครับหลังจากที่เราหานะครับ r prime dot กับ r double prime ได้แล้วขนาดของ r prime ก็มีแล้วนะครับดังนั้นเราไปใส่สูตรกันได้เลยนะครับก็คือ at ของเราเนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับ 2t คูณกับ 1 บวกด้วย t กำลัง2นะครับแล้วก็ส่วนด้วย 1 บวก t กำลัง2นะครับจะเห็นได้ว่ามันตัดกันได้นะครับก็จะเหลือเพียงแค่ 2t เท่านั้นนะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้เนี่ยอยากให้เราแทน t ด้วย1ส่วน2นะครับแล้วก็มาแทน t ด้วย1ส่วน2กัน ก็จะเป็น 2 คูณกับ1ส่วน2นะครับตอบก็คือ 1 นั่นเองเพียงเท่านี้